โอเคนะครับก็กลับสวัสดีชมนะครับอยู่เกม Crisis Action นะฮะ Crisis ช่างแม่งอะ คาริสิต เริ่มเลยครับผม
That's great!
โอเคไม่รีรอแล้ว อุตส่าห์เพิ่งกินข้าวมามา น่าจะเลือดเดือดกันหน่อยนะเฮ้ย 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 น่าจะเลือดเดือดกันหน่อยอ่ะ โอ้โหยังโหดอ่ะ คุณอยู่ทีมไหนเนี่ย ก็ไม่แน่ใจ คือตายไม่ได้ใช่ไหม อ๋อทีมน้ำเงิน ทีมน้ำเงิน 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 เจ๊เก๋ โอ้ เราจะมาเป็นนักคลิวกันนะฮะ ไปแล้วครับเวน มาได้สิ โอเค หลับนะมึง นะ รอบชนะ โอเค เวฟสามขอเรียกว่าเวฟแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะมาอยู่ฝั่งนี้แทนแล้วกัน โอเค เยี่ยมมากเพื่อน เฮ้ยมา มา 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 คือปืนมันอย่างแรง แหละ พี่ปืนมันอย่างแรงอ่ะ โอ้โห มาเดี๋ยวมาดูทีมเราดีกว่า อ่า จะมาดูกันว่าเขาจะคิวได้สักขนาดไหน อ่ะ เราล้มเหลว รู้สึกผมรอบนี้ผมกากก็ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้นะ เออ เขาเรียกว่ายิงคาบ เขาเรียกว่ายิงคาบ โอ้โห ไกลปืนมันก็มันก็ชักช้าเหลือเกินนะมึง โอ้โห เดี๋ยวไอ้เหี้ย ฐานเป็นอะไรนะ ไอ้เหี้ยแม่ง แต่ผมไม่ค่อยชอบด่านนี้นะ ด่านนี้มันกากยังไงก็ไม่รู้อะ โอ้โหซุ่มยิงชัดๆ มันซุ่มยิงอ่ะ เอ้า เนี่ยมันช้ามาก โอ้โห เอ้า โอ้ ไอ้เหี้ย ทำไมรอบนี้เหมือนกากวะ รอบนี้อย่างกาก เดี๋ยว เออเออ เออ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  เออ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  เออ เยี่ยมมากเพื่อน เราจะเกาะกลุ่มกันไป เราจะเกาะกลุ่มกันไป เราจะไม่ตายเย็ด คือตอนนี้เน้นเน้นคิวอย่างเดียวครับผมคิวอะ มา มึงมา มา มาไม่ได้ซะเลย มาไหมมึงจะมาไหม มึงจะมาไหม เปลี่ยนปืนอ้าว โอ้โห ไอ้แค่เลยใส่เสีย เยสรอบชนะ รอบชนะก็ยังดีอ่ะ คือตอนนี้ ไม่สำคัญนะคือขอให้ชนะก็พอใจแล้วไอ้เหี้ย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 ด้วย โอ้โหปืนมันอย่างแรงเดี๋ยว โอ้โห ไอ้เหี้ย มาดูคนนี้ดีกว่า ได้ที่ไหน ผมว่าน่าจะไม่ได้ที่หนึ่งแน่นอนนะฮะ ดูจากท่าทางและลักษณะ โอ้โห อือหือสิบนัด มา ตอนนี้เลเวลสี่แล้ว เอเชียเอเชียสปอร์ต สองร้อยแต้ม โอเค ตัวละคร อันนี้เป็นถาวร คือต้องเอาตัวละครแต่ละตัวให้ ต้องเอาตัวละครแต่ละตัวใช่ไหม แต่ละตัวตัวเหรอ คือตอนนี้ไม่มีนะผม แต่กูสงสัยว่าทำไมกูไม่ใส่มันไม่ได้ ไม่เนี่ย อ๋อ โอเค เฮ้ย
That's great!
อี ยืนยันตัว ขนาดนี้เพื่อนเพื่อนเห็นเพื่อนมาเล่นแล้วยังบอกว่ายากชิบหายเลย เราจะมา เราเราจะมาเอาอย่างนี้แล้วกันเราจะมาในเรื่องกันแล้วกันถ้าเกิดมันแพ้เราจะมาด่าเพื่อนว่ากากกันนะผม เออ เออเออ โอ้โหตายเลย มันมันไม่ได้หลอยดิมันตายได้เอาอันนี้ทีมเดียวกัน ทีมเดียวกันก็ไม่บอก อ่า ทีมชนะ ไม่รอ ไปบุกบุกบางละกัน ก็ต้องมาเป็นสายยิง ก็ต้องฟันหัก ก็ต้องมายิงใครสักคน เออ อืม โอ้โหลายอีกแล้ว เดี๋ยวเล่นอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลายด้านในเนี่ย จริงเลย ใคร มีอีกไหม พวกนี้มันชอบซ่อนอะ นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแหละ กูไม่น่าเรียกไปหามเลย โอ้ยเฮ้ย เรามาดูเขาคนนี้กัน โอ้โห เก้าสิบเจ็ด กูจะดูมึง มึงเลือดน้อย เนาะ จะมาดูเขากันว่าเขาจะเล่นชนะไหม อ้าวอ้าวอ้าว โอ้โห มันมีคนเลือดเยอะ เอ้า มึงไม่ยิงอะไรซะเด้อ กูเสียความรู้สึก มา มาดูคนนี้ก็ได้ มาดูเขากันว่าเขาจะได้ยิงไหม มันเหลืออีกตั้งสองคนแน่ ไม่รู้ใช่ ไม่ไม่รู้ใช่ป่ะนะสองคนอะ โอ้ยยิงยิงยิง โหยเอ้ย ไป เริ่มต่อ โอ้ย ยิงแล้วยิงแล้วจังหวะนี้ยิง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  โอ้โห เกือบไปแล้ว อะไรข้ามขึ้นกูใช่ไหม กูใช้ปืนนี้ก่อน มึงใจดีซะ อุ้ยเกือบไปแล้ว คือตอนอันนี้คือจำนวนพันธมิตรของเรานะฮะ เพิ่งรู้นะเนี่ย ไม่เป็นไร อ้ออ้อ ไปแล้วคนหนึ่ง คนที่สองอ้าวไม่ใช่ คนที่สอง คนที่สองคนที่สอง โอ้ คนเดียวเท่านั้น คนเดียวเท่านั้น โอเคคนเดียวเท่านั้น จะได้พบกัน จะได้พบกัน ไปแล้ววะไอ้เหี้ยเลือดน้อย โอเค ครับ ครับเดี๋ยวไปละ แม่เรียก แม่เรียก ไม่เลยเดี๋ยวเราจะมาดูเขาฆ่ากันนะฮะตอนนี้เหลือแค่สองคนนะฮะ ตอนนี้เขาบุกไปแล้วเขาบุกไปแล้วเขาจะฆ่าได้ไหม มึงจะฆ่าได้ไหมมึงจะฆ่าได้ไหมเยี่ยม มา สงคราม อยากรู้ว่ามันอีกเท่าไหร่เราถึงจะชนะ ไอ้เท่าไหร่แกมันจะจบ นานแค่ไหนแหละ โอ้โห โหดมาแต่ไหน เดี๋ยวไอ้เหี้ยยังโหด โอ้โห กูนี่คอมนับนับถือ เยี่ยมตายไปแล้วคนหนึ่ง อ่า จัดการมันอู้แหละ อุ้ยมันเหลือคนเดียวแล้ว สู้มัน สู้มัน อย่าไปกลัวมัน มันเหลือแค่คนเดียว อืม เหลือแค่คนเดียว ตามหามันให้ได้ ตามหามัน นั่นแหละ เยี่ยม หามันก่อน อ้าว อะไรผ่านหน้า อ้าว อ๋อ นี่ที่ เขาที่แหละ โอ้ my god เรามีใครอยู่ข้างหน้าแน่นอน จะแพ้แหละ What the fuck ไอเชี่ยนั่นปืนมันโหดอะปืนมันอย่างแรงอะ ไอผู้หญิงคนนั้นอะ ปืนมันอย่างแรง ปืนมันอย่างแรงอะ เนี่ยปืนไอ้เหี้ยนี่มันอย่างแรงอะ โห เหี้ยเอ้ย ปืนมันแรงมากครับผม ทีมเดียวกันปะนะมึง โอเค ไม่เป็นไร เราจะต้อง ฆ่ามันไม่ได้ สองต่อสาม ครับ เออเดี๋ยว เออเดี๋ยวดิ โอเคไม่เป็นไร เอาไปทางช่องแอร์แล้วไงต่อ เราจะติดตามเขา แม่มันก็เรียกจัง คือมันจะ sudden death ใช่ไหมแบบ ใครมีพันธมิตรมากกว่า กว่าคนนั้นจะชนะปะอ๋อมัน sudden death เพิ่งรู้ ดีว่า คนนี้เลื่อนสี่สิบหก จะไปทำอะไรเขาได้ไหม แต่จะติดตามไอ้นี่แล้วกัน sudden death ยัง รอบเสมอ อ่าเสมอ ไปเลย ว้าว ไอ้เหี้ยบางระจันก็มา กายท่า ที่หนึ่งอีกแล้วโอ้โหโคตรโหดเลยเรา โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะแม่เรียกแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเดี๋ยวใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเป็นกำลังใจกันด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ย